เมื่อวานนี้ผมคิดว่าตลาดก็ค่อนข้างอาจจะ overreact ไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูตั้งแต่ดัชนีเมื่อสักประมาณสัปดาห์เศษอยู่ที่ 1,600 จุดเนี่ย
ค่ะ
ใช้เวลาเพียงแค่ 6-7 วันเท่านั้นเองในการซื้อขายกันนะฮะลงมา 200 กว่าจุด ซึ่งก็เกือบ 15% นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการปรับตัวค่อนข้างเร็วและแรงมากในประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นไทยนะครับ แล้วก็ปริมาณซื้อขายเนี่ยก็ค่อนข้างมากทีเดียว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในแง่ของสถาบันเราก็มองว่าแรงขายในระยะสั้นเนี่ยคิดว่ายังน่าจะคงมีอยู่พอสมควร
คุณประภาสคะถ้าในมุมมองของสถาบันเองกับวิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะต้องบอกว่าที่ปรับตัวลดลงไปแล้วก็เป็นแพนิคแบบนี้นะคะมีกลยุทธ์ในการปรับพอร์ตหรือว่าอะไรในมุมมองของสถาบันบ้างอะคะ
เราเองเนื่องจากเราลงทุนระยะยาวเราก็มองว่าทุกวิกฤตที่มีการปรับฐานเนี่ยก็เป็นโอกาสอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นไทยนะระดับดัชนีที่ประมาณ 1,600 ก็ไม่ได้ถูกต้องถือว่าค่อนข้างแพงด้วยซ้ำนะครับและการที่ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงมา 1,500 จุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับที่โอเคนะฮะแต่อาจจะเร็วกว่านิดนึงที่ลงมา 1,300 กว่าจุดเลยภายในเพียงแค่ไม่กี่วันเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามถ้าเราไปดูว่าดัชนีณระดับ 1,400 จุดเนี่ยถูกไหมจริงๆตลาดหุ้นไทย 1,400 จุดก็ไม่ได้ถือว่าถูกนะครับก็ถือว่าราคาเนี่ยสมเหตุสมผลนะเพียงแต่ว่าเราคุ้นเคยกับคุ้นชินกับการที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยแพงมาเป็นระยะเวลาพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
เลยมองว่าพอตลาดหุ้นไทยตกลงมาแล้วเนี่ยมันเกินไปหรือไม่จริงๆโดยถ้าเชิงปัจจัยพื้นฐานแล้วถือได้ว่าตลาดหุ้นไทยปีนี้ดีด้วยซ้ำเมื่อเปรียบเทียบกับ ปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจของประเทศนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นไทยก็ยังถือว่าปิดบวกอยู่นะครับ 1,400 จุดเปรียบเทียบกับจุดปิดของปีที่แล้วเนี่ยก็ยังบวกขึ้นมาในขณะที่เศรษฐกิจโตไม่ถึง 1% ผลประกอบการเนี่ยดีไม่ดีปีนี้ไม่เติบโตด้วยซ้ำนะครับนั้นถือได้ว่าตลาดหุ้นไทยผลประกอบการปีนี้ในเชิงของราคาหุ้นก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับยังดีอยู่นะฮะดังนั้นผมคิดว่าดัชนีระดับประมาณ 1,400 1,500 จุดเนี่ยก็เป็นระดับดัชนีที่ไม่ได้ถูกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังต้องเลือกลงทุนในบางบริษัทอยู่เพราะว่าระดับดัชนีณตรงนี้บางบริษัทมีการปรับลดราคาลงมามากก็จริงแต่ก็ยังแพงอยู่นะเพราะว่าหุ้นปีนี้ขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะครับ
ค่ะส่วนหนึ่งช่วงนี้เองก็คงจะต้องมองไปไกลถึงภาพรวมเศรษฐกิจในปีหน้าแล้วหลังจากที่ เริ่มมีการ revise down ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนลงเนี่ยนะคะกับภาพรวมของเศรษฐกิจในปีหน้าที่ดูเหมือนว่ากรอบของ GDP เองก็จะถูกขยับลงอย่างตอนนี้เหลือ 3.5 ถึง 4.5% ตรงนี้พื้นฐานหรือความเชื่อมั่นในแง่มุมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอะค่ะคุณประภาสมองว่าจะยังคงเป็นทิศทางที่ ดีอย่างที่เราคาดหวังกันไหมคะ
ก็คงเป็นในเรื่องของการใช้นโยบายทางด้านของภาครัฐเป็นหลักที่จะมาช่วยค้ำยันเศรษฐกิจได้ในปีหน้านะครับซึ่งก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าโครงการต่างๆเนี่ยก็น่าจะออกมาได้ในปีหน้าซึ่งการคาดการณ์ของตัวเลขเศรษฐกิจในระดับที่มองไว้ 3.5 ถึง 4.5 เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยผลประกอบการน่าจะเติบโตได้ประมาณสัก 8-10% นะครับ ซึ่งถ้าเติบโตได้ในลักษณะนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยก็น่าจะมีการปรับตัวขึ้นได้ครับประมาณสัก 10-15% เพราะว่าถ้าเศรษฐกิจฟื้นตัวได้เนี่ยผมคิดว่าในปีหน้าเนี่ยความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนเนี่ยน่าจะสูงกว่าในปีนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วมองแบบนี้แล้วนะคะหุ้นไทยนี่ยังน่าลงทุนอยู่หรือเปล่าคะคุณประภาสคะ
คือถ้ามองในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่จะต้องลงทุนอยู่แล้ว แล้วก็จะเริ่มเห็นได้ชัดเจนในปี 2558 เนี่ยผมคิดว่าถ้ามองการลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยคงต้องมองอย่างน้อยเนี่ย3 ปี 5 ปีขึ้นไป เพราะว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยเนี่ยจะมีการลงทุนครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นผลบวกต่อในเรื่องของผลประกอบการของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ในระยะยาวด้วยไม่ใช่แค่ระยะปี 2 ปี แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นระยะอย่างน้อยเนี่ย5 ปีขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าความน่าสนใจของตลาดหุ้นในมุมมองของผู้ลงทุนระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นสถาบันในประเทศ หรือสถาบันต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่ายังน่าสนใจอยู่
อืม
ค่ะ
แต่แน่นอนในระยะสั้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างร้อนแรงไปนิดหนึ่งดังนั้นการที่ปรับฐานมาอยู่ในระดับนี้ผมคิดว่าน่าจะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยกลับมาอยู่ในเรดาร์การลงทุน
อืม
ของนักลงทุนระยะยาวอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่สำหรับนักลงทุนระยะสั้นก็คงน่าจะมีการเข้าออกในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณประภาสมากๆนะคะ
ค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนั่นก็เป็นมุมมอง